แบบเบลไง สวัสดีค่ะวันนี้น้องปองป่านะคนนี้ของน้องพึ่งก็แล้วกันนะคะเพราะว่าจะน้องผงน้อยนะครับพี่น้องน้องผงน้อยคิ้วแตกนะครับพี่น้องค่ะแต่ตั้งใจเผงหน่อยเผงนวดกับไม่เป็นไรนะครับพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านไม่ได้ไปใส่แล้วแบบว่ามีทีมงานมาหานะครับพี่น้องคุณพี่คุณเพียนมาหานะเต็มบ้านเลยแขก อยู่บ้านน้องไข่นอนนั่งถ่ายอยู่หน้าบ้านนะคะ ห้ามเอาพื้นคนนะทุกคนมันจะได้ยินเสียงนะ ก็วันจะตามคำขอกันแล้วกันพี่น้องเราอยากให้แบบว่าผู้ลางคนอยากให้ไปอันเยี่ยมยามทำข่าวนะคะแบบว่าสมาชิกของทีมงานว่าจะเป็นปุ๊บเปี้ยวน้องตาลน้องยีนนานากระเด็นนะน้องกระตองระดา หลายๆคนหลายๆคนที่อันนั้นก็น้องเผินนะคะน้องปอนน้องกิ๊บสิแต่มันก็อีกิ๊บไปเห็นงานแหละพี่น้องไปเตียน แต่ว่ามื้อนี้เขาจะข้อหาเพื่อนสาวนะพี่น้องค่ะคือแบบว่าเป็นการแบบคุยทางไกลก่อนนะคะว่าต้องคุยสาธารณสุขดิบสาธารณสุขเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ
นี่แล้วตามที่สุดดิ
สารทุกข์สุดิบสารณสุขครับว่า สารทุกข์สุขดิบนะครับพี่น้องครับบักท็อป คาสิว่าเพื่อนบอกกับพี่เบียร์นะคือเป็น พี่เบียร์เป็นกะหรี่ทั้งบันแพงสิกะเป็นพี่แต่ก็บอกค่อยบอกกับอันนี้ก็เขาแกตายแล้วหนูก็ไม่อยากพูดถึงเนาะ ก็เลยพูดอ่ะพี่คอหาเปรี้ยวหน่อย จากคุณเพื่อนมาสั่นบักท็อปนะนึกว่าจะโทรหาท็อปนะท็อปก็คือมูน้องเพิงเองนะครับบักท็อป สมัยหลายปีที่แล้ว มา บักท็อปนะครับทุกคนมันจะหลับบอจะบอเอา
มันก็เห็นชัดแล้วอะ
ได้ไหมเห็นไหม
<laughs> มันก็เห็นชัด
เอาเหรอ
ฮัลโหล
เอา ฮัลโหล สวัสดีครับปูปี้เอาไปดีกล้องหน่อยค่ะ
มีสัญญาณปะ
ไม่อันนั้นไม่อยู่
ต้องสัญญาณไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
อาจไม่อยู่
นะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปูปี้วันนี้ว่ายังไง
สวัสดีนะคะ อะไรคะ
กินข้าวหรือยังคะท็อปโอเปียว
โอ้ยเจ็บตา
เมื่อไหร่เปียวจะมาหาพึ่ง
ตายังไม่หายเลยอะเพื่อนก็แบบไม่โอนเงินมาแบบมาแบบอวยพร
คุย เพื่อนจะไม่เคยมึงทำตามึงผ่าตัดตามึงไม่ได้วันเกิด
เอาเหรอ
อยากได้ก็มาเอาที่บ้านเร็วๆกำลังลงทุนธุรกิจประมาณ กว่า200,000 บาทนะเร็วๆฝั่งนี้ปะ
อืม
เอาสัญญาไม่ดีของเธอ
อะไร <laughs> เบียร์ข้าง
เอาข้าง
<laughs> เบียร์ข้าง
เนาะคอนเทนต์หัวกูกับว่า อ้าว เธอ
ทุกคน
เจมว่าไม่เหนียวมึงเบิดบนเนี่ยเจม เอาตายแล้ว เอา
เดี๋ยวนะ
โอ้ยกูศูนย์ดิ
เดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวจะเปิดที่ไหน โอเครอบนี้แหละ ไม่ทุ่มมุกเนาะ ใช่ละปูเปรี้ยว
เพราะปัญหาจีบประจักษ์เว้ยไม่ใช่ แต่มันก็โทรได้เลยเมื่อกี้นี่ อ่ะ เอาใหม่ก็แล้วกันเนาะ
เออรอบนี้ไม่สะดุดนะแม่เพราะว่าในดีแล้ว
ค่ะ
อันโทษที่เน็ตนะคะโทษที่เน็ตนะคะ
อันนี้เนาะมันอยากช้า
เน็ตมาเติมกันจากข้อ
เติมแต่เน็ตมันช้าขึ้นไม่มี
เติมมาเติม
พี่ไปเติมเน็ตหรือเปล่า
เติม เติมแล้วจ้า
นะคะอันนี้คือเพื่อนสาวอันนี้
อันนี้ 19 บาท
เอา19 บาทปีหาเขาเติม9 บาทก็พอนะคะวันนี้คือมาถามสารทุกข์สุขดิบนะของเพื่อนสาวคือปูเปรี้ยวนี่คือแบบข้อช้อยข้อแรกเลยจะมีคำถามเล็กๆน้อยๆถามปูเปรี้ยวเนาะ ระหว่างปูเปรี้ยวกับ
อ๋อ ที่ว่าไงนะที่ว่าอยากให้เงินยืมเงินอะไรเหรอคะที่ว่าจะให้เพื่อนยืมเงินใช่ไหมคะ
สุดแล้วสุดแล้ว ระหว่าง ความรักครั้งนี้นี่ยังคบกันอยู่ไหมคะกับน้องเกมอะคะ
ไม่ได้คบกันค่ะ
ไม่ได้คบกันหรอกสาธุเด้อไม่เลิกกัน ที่เขาว่า ไปแอบดู
โสดเหรอ
ไปแอบไม่ฮะ อะไร
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้อ่ะ
ทำไมเหรอ
ฮะ ถึงยิ่งแล้ว
เลิกลัก
เลิกลักเป็นผัวน้อยเหรอ
อย่ามากระติกนะ
เขาไม่รู้จักกูหรอกเปรี้ยวกว่าจะเจอคลิปนี้คือมันนานแล้ว
มันไม่ มันไม่ได้มึง
อ่ะแล้วมาเปรี้ยวกับเต้ยยังไงติดต่อกันไหม
ติดต่อก็แบบว่าไม่ค่อยได้ติดต่อหรอกนางก็ไปทำงานไง
อ๋อ นะคะก็นี่คือแบบว่าเป็นคำถามน่ารักที่ไม่ได้เจอที่ไม่เจอกันนะทุกคนอยากรู้นะครับเราเพิ่งจะถามคำถามที่อยากรู้เลยกันแล้วกันเนาะ
มึงมันไม่ได้ มันไม่ได้ค่ะ
ข้าวปุ้นน้ำเอียนนี่คือแบบข้าวปุ้นน้ำกับแก้เนี่ยเป็นยังไงยังขายยังดีไหมยังโอเคไหม
ก็ยังขายเรื่อยๆค่ะแต่ก็เออแต่กับแก้มันก็ไม่ค่อยอันนี้ค่ะกับแก้ก็ไม่ค่อยเยอะก็เลยไม่ค่อยทำน้ำออกมา
อ๋อ แต่ความรักยังดีอยู่เนาะความรักยังรักกันเหมือนเดิมเนาะกับผัวทั้งห้าหกคนก็ยังโอเคอยู่เนาะ
โอ้ยก็ยังไม่มีค่ะยังโสดค่ะยังโสด
กับน้องกับน้องกับน้องต้าที่เคยจะเย่กันข้าง
ตอนนี้ยังโสดนะคะ
กับต้าที่เคยเย่กันข้างห้องก็คือยังติดต่อกันไหมหรือยังไงคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีเนาะ
ผมมีแม่ผมมี
นะคะที่เขาบอกว่า
ที่ถามอยู่นะคะถามไปเรื่อย
เอามันเขาเอาผู้ชมทางบ้านเขาติดต่อมาก็คือต้องตอบเขาคือทางถามตามอันนั้น คือเขาเรียกอะไร มันมีเขาเขียนมาให้สคริปต์มันมีแค่นี้
ๆไม่มีค่ะตอนนี้ก็คือโสด
และการ จริง ๆ หรือไม่นะคะ ที่ว่าปูเปรี้ยวไปเป็นเมียน้อยหรือผัวน้อยเขาจนผัวเขาตีเบ้าตาจนได้ผ่าตัดตานะคะ เพราะว่า ตาถึงกับเกือบบอดอย่างเงี้ยมันเรื่องจริงไหม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะชกเองค่ะ
อ๋อชกเอง
เพราะว่าอยากเรียกร้องความสนใจ
อ๋อเรื่องความสนใจเนาะยัง
ชกเอง
ไม่มีอันตรายต่ออันนี้คือทำเพื่อตัวเองเพราะว่าเรียกร้องความสนใจแค่นั้นเองเนาะ
ค่ะ
ติดเทรนด์ทวิตแล้วนะปูเปรี้ยวตอนนี้นะ
ก็มัดอันนี้ไว้มัด
เออปูเปี้ยวติดเทรนด์ทวิตนะ
เห็นอะไรคะ
เอา save ปูเปี้ยวได้โดนตีตาเนี่ยเมียน้อยโดนตีตาเนี่ย save
อ๋อ
เมียหลวงอ่ะนะ
ไม่ค่ะ มัดเอกมัดมะพร้าวห้อยไว้แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เร็วๆเพราะแล้วก็บอกคนอื่นมาโดนชก
ทุกคนจะพูดให้ฟังนะว่าณช่วงหนึ่งที่ปูเปี้ยวชอบเกย์แรกๆใช่ไหม แล้วเวลามาเกย์แรกๆเนาะมันเมาเหมือนมันเมาแห้งแล้วมันมาถามผมว่า
บอบอบอบริ มากล่ะ
มึง
ชายแท้ชายแท้มีแต่ชายแท้
กูจะตัดผมไหม หรือกูตัดผมสั้นไหมมึง กูจะเอานมออกไหมคนบอก
ไม่มีหรอก
คอยจนเหลือเนาะบอกเขาว่าอีเปียวจะมาตัดผมสั้นจะเป็นเกย์เกย์อันเกย์เท่าเนาะเขาว่าอยากโคบเด้อ
ไม่ไอ้อะไรขนาดนั้นเขาใครว่าพี่หาว่า
หน้าก็แน่นเนาะแต่
ใสๆยังแบวอยู่เลย
ปูเป็นคนที่ชอบอากาศเย็นนะอากาศร้อนไม่ได้นะคางจะละลายนะคะ
ไม่อันนี้มัน เจ็บตามันก็เลยแบบว่ายาวอะค่ะ
รีบมาเร็วๆจะขายของสั่งแล้วนี่จะมาขายแล้วนะนี่
โอ้ยตานะประมาณวันที่15หมอนัดอีกครั้งหนึ่งก็โอเค
อ๋อตรวจตาเพราะผ่าตัดตาเนาะเช่นตาแตกนะคะผัวเขาตีเนาะแต่ก็โอเคอยู่ค่ะบ่เป็นอย่าง
เดินทางได้ค่ะ
เพราะว่าจัดเดี๋ยวถ้าโควิดซันจะไปเที่ยววังเวียงถ้าเปี้ยไม่มาก็ไม่ต้องมานัดกันก็ได้
ไปอะไรนะ
ไปเที่ยวลาวไงวังเวียงเวียงวังอ่ะ
ท่าแฮ วังเวียงคืออย่างเวียงจันทร์เวียงจันทร์
อีเปี้ยวเวียงจันทร์มันก็เป็นเมืองหลวงเขาอีดอก วังเวียงมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ก็นึกว่าพูดผิดไงก็นึกว่าพูดผิด
มึงจะเข้าใจทำไมเนี่ยตอนนี้เรื่องเล่าเรื่องเบียร์เรื่องบักเต้ยเรื่องอีต้าเรื่องอีเกมนั่นแหละ
โอ้ยจะไม่รู้จักใครล่ะ นักร้องไอ้นั่นหรอนักร้องไอ้ ประถมน่ะหรอ
นั่นร้องไม่ใช่นั่นร้องดอกเหมย
อุ๊ย จะเป็นเรื่องความรักความอะไรเนาะ
เป็นโมเมนต์แบบว่าแฟนแบบหน้าแน่นแฟนทิ้งสินะ
ไม่มีความรักนะคะตอนนี้ก็คือโสด
โอ้โสด
โมเดลเพลงใหม่ค่ะ
เอา เร็วๆ
ขายปุ้นขายปุ้นในอ้าย
รีบมานะคะน้องเพิ่งจะขายของแล้วเอมี่ที่แรกน่ะนัดเอมี่แล้วเอ็มนัดเอมี่แล้วว่า จะมาอยู่อาจจะขายของไงมาเปลี่ยนแบบว่าเขาเรียกอะไรเธอ เป็นแบบเซลล์เป็นพวกอะไรนะเป็นพวกไลฟ์สดนะเป็นแม่ค้าแต่เอมี่ก็โอเคแม่นะดูจะขึ้นไปก่อนจะคัดทหารนะคะเอมี่ก็จะขึ้นมาแบบคัดทหารเป็นผู้หญิงที่มาคัดทหารนะทุกคน
ขายอะไร ขายแบบไหน
ขายไปเรื่อยขายแบบไลฟ์สดขายไปเรื่อย
เดี๋ยวเวลาจะข้อหายเมียดู
อ๋อ
จะขอหาเอมมี่นะคะว่าจะถามเรื่องประเด็นความรักนะคะว่าสินัดกันแล้วตอนนั้นบัตตันมีผัวสักพักผ่านไป3 วันอ้าวโพลูก็ผัวไปทำบุญไปอ้าวมันก็งงมากนะคะ
เออเขามีความรักเขามีความรัก
ตอนนี้ก็น้องเปรี้ยวยืนยันสถานะนะคะว่า
เขาชีวิตในนมไปติดนะคะ
สถานะปูเปรี้ยวคือ
ก็โสดค่ะโสดนานแล้วค่ะ
ตอนนี้โสดเนาะตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่อกับใครใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ไม่ได้ติดต่อกับใครเนาะช่วงนี้น้องก็ยังโสดนะคะ
โสดค่ะโสด
แล้วไม่ได้โก
โสดจริง
หาเงินมาได้ก็ไม่ได้โกหกแม่เนาะว่าไม่พออะไรใช่ไหมก็ยังไม่ได้โกหกแม่เหมือนเดิมเนาะ
ๆก็เออ ก็ไวไทยก็เพิ่งโอนไปค่ะ
เธอละ
เราเล่น
อ่านหน้าจอมันไม่มีเสียงนี่ อันตรงนี้มีเสียงไหมอ่านหน้าจอ มีเหรออ้าวเปรี้ยวอุ้ยคำถามมันชัดนะมึงนะมึงแต่มึงผัวเขาไม่มาตีมึงนะ
อะไรนะคะ ไม่ใช่ก็พูดถึงว่าเออก็เรื่อยเปื่อย
อ๋อ
ก็น้องอุดรอุดรอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป
อ๋อคุยเล่นๆคุยเล่นๆเนาะ
อุดรอุดรก็แบบเออก็แบบวื้อวืนอยู่อุ๊ยไม่ใช่ลืมว่าไอ้อัดอยู่
เปรี้ยวมึงเขาไม่เอากระเทยบ้าเปรี้ยว
โอ้ยก็โอนเงินไปตอนนั้นละ
ใช่อยู่มันก็สวยแต่โง่ไงมึง เหมือนกูแหละ
ไม่เกี่ยวต้องเล่าเนาะ ก็คือไผ่ละมันคือกันนั่นละ
อีฮานะคะเดี๋ยวเราเพิ่งจะเดี๋ยวว่างๆหลังจากสักพักเล็กๆนะจ๊ะ2-3 มื้อ 4-5-6 มื้อบอกหรือจะไงอาจจะไปบุกนะคะที่บ้านปูเปี้ยแบบเซอร์ไพรส์นะคะอาจจะโทรหาคุณแม่จะนัดคุณแม่เรื่องการทำกับข้าวไปก่อนแต่ว่าปูเปี้ยอาจจะไม่รู้นะว่าน้องเพิ่งจะรับใครไปบ้านจะชวนใครไปกินข้าวที่บ้านบ้างจากผู้ชายหรือผัวหรือกิ๊กคนไหน ของปูเปี้ยวนะคะผัวเก่าผัวใหม่สมัยไหนตั้งแต่อาจจะเป็นแฟนที่เชียงใหม่ที่ทำงานอยู่ พัทยาสมัยก่อนที่ซื้อกระเป๋าแล้วก็ซื้อบิ๊กไบค์หรือลุยอะไรให้เขาที่ว่าขายทองให้เขาสมัยนั้นก็อาจจะพาไปก็ได้เนาะ
ไม่ได้
ไม่รู้นะน้องมุกก็จะติดต่อหรือว่าจะแบบ
ไม่ได้ในครัวโดนทุบ
รายการอะไรเธอตีให้ครัวเนาะ รายการตี ของฉันในรายการตีท้ายทอยนะคะ
เออเออก็จะโดนตีท้ายทอยค่ะเออต้องโดนค่ะ
ตีท้ายทอยกระเทยนะคะอาจจะไปบุกบ้านเนาะอาจจะเซอร์ไพรส์นะคะอาจจะพาน้องแถวบ้านเปรี้ยวหรือว่า
หลังจาก หลังถ่ายคลิปหลังถ่ายคลิปก็จะมี หลังถ่ายคลิปก็จะมีแบบว่าการละเล่นอะไรต่างๆ <laughs> ไม่ว่าจะบนใบหน้านะคะ
การลงคลิปในวันนี้ก็อาจจะมีผลกระทบต่อวันพรุ่งนี้ของปูเปี้ยวนะคะ ถ้าปูเปี้ยวอาจจะแก้ปากจมูกต่อ
ค่ะ เพราะว่าตา ข้างขว ก็คืออันนี้ไปแล้วเนาะแตกไปแล้วนะคะก็เลย
อาจจะซ้ายแล้วก็ซ้ายบอด
ข้างนี้
ตอนนี้ซ้ายคือบอดนะตอนนี้คือผัวเขาชกเนาะ
เอออีกข้างหนึ่งอาจจะแบบอีกข้างหนึ่งก็มันอาจจะมาอีก
นะคะแล้วเพิ่งจะไปเซอร์ไพรส์นะคะแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตถ้าแบบว่าทุกอย่างมันดีขึ้นหรือว่าในภายภาคหน้านะคะว่ามันข้ามประเทศใดนั้นอาจจะพา
อาจจะมาอีก
เด็กๆแล้วก็น้องๆทีมงานทุกคนนะคะ ข้ามไปนะครับบุกบ้านนานานะครับพี่น้องครับว่าจะไปเที่ยวบ้านนานานะคะพี่น้องค่ะ
เออเลิศ
เจอกันแน่นอนนะคะทุกคนแต่ว่าทุกคนน้องพึ่งจะเอาไปเฉพาะคนที่อยากไปหรือว่าใส่ใจในการทำงานกับน้องพึ่งหรือว่า แบบว่าคนเดียวพูดจริงไม่โกหกนะคะบ่ได้ไปแบบว่าไปหาเกย์อยู่กับเกย์หน่อยเกย์นั่นเกย์นี่
เออได้ไปก่อนแล้วได้ไปก่อนแล้วนี่ได้ไปตอนหนึ่ง
มึงไม่ได้ไปคนแรกเลยเปรี้ยว
ได้ไปก่อนแล้วคนเนี้ยเอา
นัดว่างวันไหนมา
อะไรจะไปกินทอดไข่คือปลาร้า
เร็วๆรีบมาไม่มีอะไรไม่มี มารีบมาอยู่กับกูมารักษาที่บ้านกูก็ได้
ไม่ขอดิ้งนะเพราะว่ามันไม่ค่อยดิ้งอ่ะ
ดัดลีด นะคะเดี๋ยวผมขอล่าไปก่อนเพราะจะบอกกับอีเปรี้ยวเพราะอีเปรี้ยวมันพูดไม่รู้เรื่องมันอมลิ้นนะทุกคน
อย่าว่าอะไรนะคะ โอ้ยก็ซ้อมร้องเพลงอยู่
โอ้ยจะเป็นนักร้อง
เออ
หยอก
จะรอไปลงเสียงด้วยอยู่
นะคะอันนี้ก็โทรหาน้องปูเปรี้ยวเป็นคนแรกนะครับเป็นคนแรกเพราะเป็นเพื่อนสาวมัน feel บเลิศคุยกับอีเปรี้ยวคือไม่เลิศเพราะอีเปรี้ยวแบบแล้วจอยไม่เลิศต้องเป็น เอมมี่นะครับต้องเป็นเอมมี่ดีกว่าเพราะอีเปรี้ยวต้องเจอตัวจริงมันจะได้กัดเลิศนะมันจะเห็นแบบสีหน้าท่าแท้ แต่จะบุกที่บ้านเลยก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะวันนี้น้องพึ่งก็อาจจะขอลาไปก่อนนะครับว่าน้องพึ่งลิ้นรั่วแล้วนะคะ
โอ้ย
EP แรกมันก็จะเป็นแบบว่าอะไรอะลิ้นมันก็ไม่เข้าใจมันมีสคริปต์อะไรอย่างงี้ไงเราเป็นถ่ายสดอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
เอา
นี่ก็จะว่ามีลิ้นค่ะ
เดี๋ยวจะบุกอยู่แต่ว่าจะไปเที่ยวอันหาดเหินล่องพงล่องแพไม่ไปแล้วนะคะกลัวไม่ชอบน้ำแล้วกลัวน้ำ
โอ้ยมาเลยค่ะ
ไปแล้วค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากปูเปรี้ยวด้วยนะคะไม่มีช่องทางแล้วนะคะเพราะอีเปรี้ยวขายกินเงินแล้วนะคะ
จะไปเจอ
มี YouTube ไหมตอนนี้ทำ YouTube หรือยัง
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
มีอยู่เนาะทำอยู่เนาะ
ยังไม่ได้ขาย
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะเจอกันที่บ้านเปรี้ยวกันแล้วกันเนาะ
ต้องแพงไปค่ะ